พี่น้องเอ๋ยเปิดพามากะอยู่ที่บ้านพี่น้องเนาะกะกลับมาที่บ้านหลังจากมาแต่เฮือนบ่าวอนุ่งพี่น้องทางน้องบอลเพิ่นมีแนวไปสะไบ่บาอนุ่งเพิ่นแล้วก็ไปให้เครื่องทางน้องเออทางไอเพิ่นพี่น้องเนาะกะอ่าส่วนน้องเพิ่นมานี่พี่น้องเอ้ยมาที่บ้านไม่พี่น้องเนากับทักทายสปารดีเด้อสปารดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขูสุขคนก็ยินดีต้อนรับสองอาตุนสแนลเซ็นเก่าเซ็นเคยพี่น้องเนาะไปพี่น้อง ก็สำหรับกับบาตูนคิดว่าสีมาหดมาหดนี่แหละดินอยู่ในพี่อนหน่อยบาตูนดึงหลักทอมาแต่เสียไว้เรียบร้อยแล้วอ่ากก่อนสิหดกัไปหาทางสร้างเพื่อนก่อนเพราะว่าน้องบองเพื่อนได้ซื้อสปอนเซอร์ไปไสบายดีเด้อเด้อไ,ไปไปหาทางสร้างเพื่อนก่อนแล้วจึงมาหดตอนนี้อืมเออชัว สบายดีเด้อด้วยสบายดีพาจะได้สี่แล้วเนาะเห็ดห้าพ่นเห็ดมันี่บะ้าบักเสียงคือไหวแท้บักเสียง บักเสียงตายแล้วขอบน้ำขาวเอาทางไอ้เพิ่นก็ได้กินพอได้ไอเด้งหายเมื่อยขอบใจหลายๆเสียงนาเสียงสูเสียงบ่แมนสูเสียงเรือเอิบบักก็ได้บักเสียงยอก็นั่นน่ะไอ้ตุ้ย บักเสียงบ่เห็นบ่ในข่าวอันบักเสียงตายแล้วงงบ่ฮู้หยังอ่านายนงได้นั่งันเรื่องโจรบงไฟตอันเพิ่นมาแล้วกบักเสียงตายแล้วเพิ่นว่าเคยเบิ่งอยู่นงน่ะสาวซือสาวหั่นเสียใจบาดนีอกักแทนโจรตัวอืมตบดังได้เองได้ โอเคเพื okay, va, si. ni, oh, ่อนน้องว่าน้องสิฮุดตามที่ไอบ่าวเลยจับก่อนเนียไอก่อนเดี๋ยวซีเอาสายไฟของพวกไอเพื่อนก่อนสายไฟอันนี้สายไฟอันนี้นี่ดึงไปพุ่นได้บ่มาเลยน้องบองมาเลย ได้ได้แล้วได้แล้วหอนแล้ว <c oughs> มาเบ่งอันนี้อีกเพ็่อนออกเออได้อยู่นี่เพาเอาตูนเอา,าอพี่ของเพื่นมาใสา่ก้อน ได <c oughs> ้มาแล้ย ไปมันขดไปมาทางนี้มาเดี๋ยวมีเลย ลองเปิดไว้เปิดคืนเลยแล้วสีว่าถึงไหนเป็นอะไรแล้วมันเป็นถึงไหนหยุดหยุดก่อนโอเคกดไว้ก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทามันให้มันใหมน้มันลงให้มันลงจนลงเบิดเลยแล้วก็ใส่เบิง้งว่าดินมันเลือซำเเดย์อะจึงควัดออกแม่นไวาแดงอ่า yeah. เย anyway. um ียบเลยรถดตามเยียบเสร็จบัดนี้บมมีรถดินตามสำหราแล้าเอารถโลบป่ะรถโลระยนแต็กเลี่ยแล้วตอนรถคมันน่ นี่แหละทมงานทมดินนี่แหละป้ายทมเมื่อน,นั้นเปียกเด้อเปียกเด้อ ไปเอาจกมาขุดก่น<ะ>อนเฮ้ยขุดแบบนี้ก่อนแล้วก็ให้นาบม,มันมันดูดก่อนให้มันดูดดินนี่ก่อนแล้วก็เอาเบืบ้ามันบันไดมันส่วนเกินก็นบบันไดมันสูงบันไดมันต่ำอาจจะมาปับ๊บไหมแบบนี้เฮ้ย จิกลับละบ่อยโอเคโอเคมือได้มาประมาณสองมือมาเนาะโอเคโอเคมือมอบบื่นมือเฮอฝากสองมือมืออื่นกับมือเือโอเคโอเค เห็นดองพดหน้าก่อนมันคือฟุ้นไล่ว้าคนเดี้วกันคือฟุ้นไลายนี่นะคนนี้ก่อนนะโอเคโอเคเดินทางรถไฟได้เด้อเจอกันมืออื่นมือเอ มุดเตอร์ม, íamos, ม,มุดเตอร์เจอกันคือยิงสี่นอพี see, ่น้องเนาะยิงซ um, so ี mm ่นี <plant> ่บ <m idd ắm> okay, okay, ่พอนี่กะขันบ่พอเนงซยสี่นี่ยบ่พอได้นี่เด่นนี่ยเด่นเราจะเอาดินปิสุนเรือแต่ฮั่นมาใส่อ่แต่เราบ่อด้อกทางนี้ท้องทางนั้นก่อนเพราะว่าทางนั้นมันมีนั่นเด้มีโอเคโอเคเซียงเจอกันเจอกันในเสียง หดให้เลี้ยวเลยวะแมนไววะจับกล่องไว้อยู่ปะมาทางนี้เฮ้ยฮดซำได้สำเนึงก่อนมาเล้วกะมือนี่ก็สิตังไว้อยู่นี่เลยนนาเหมือนเสีเลยบดคืนเลย ตั้งไว้อยู่นี่น้าม,มันจะไปนั่นไปนั่นไปนี่ไปพุ่นไอโกโทรมาฮะไอโกโทรมา เดี๋ยวจะน้อยทสก,กับก็ได้หลังจากทายกิปแล้วเห็นว่ามันสุดลงนี่เห็นปะเนี่ยเนี่ยมันสุดลง ในนในหุนสุดลงดินสุดลงแล้วนี่ยเนี่ดินสุดลงเลยไงเฮ็ดเฮ็ดนี้เอ้าพี่น้องเลยน่ามันจะไปไปพุ่นมาพี่เป็นห่วงแต่ย่านมันจะออกทางนั้นเพราะว่าทางนั้นยังม่ทันมีกำแพงเลวแบบ้าสาว ยงน้ำเต็มลส0ทอาทนน,นี่นี่ดินซุดลงเลยน,ะนี่่บาดเดือนไอ้นูฮันเดเขาดีหดแบบนี้บ่ หดคือกันเลยเนาะหดทุกเพือนหดเบิดทัานบุหดดินมันสิโบนแนนในเมื่อดินโบนแนนปุ๊บหลังจากทีเจ้าเหตดเฮือนเจ้าเทสมุติเทปุ๊บับัแแล้วเมื่อใดเมืนน่อนึงดินมันสุดเท่าแบบนี้เพื่อนมันคนมนมีคุณภาพ Superlång. Oh. มันสุดลงเลยนี่วางไปดึงสีก <No. S 2> ็ได้ <c oughs> แสดงว่านะ้ามันจะไปทางพุนไลโกเนี่ยเน ğini, Linux, junior, ี่ยเนี่ยเ็นไหมนี่ยกำลังสุดลงแล้วเนี่ มีเต็ม,มาใหญ่บอลซิซิ <c oughs> แต่ว่า,าก็ปล่อยปลาจังซีเลยปล่อยปลาจังซีเลย,ลย,ลย,เลยพี่น้องไห้น่ามันทัว่วพุ่นแหละให้มันสุดลงเบิดเราจึงหดเทิงอีกบานนี่ลาดเทิงเน่นเลย เป็นจังได้ <c oughs> เป็นจังได้อือหือเป็นนอนไงนี่ <c oughs> บรรยากาศก็กมันสิเริ่มแต่เป็นสิตกดินแล้วพี่น,น้องเไงโซ่บบกันไม่ไ่้มาบัจจุนแกสิไปส่งทางน้องบองเพิ่นนประ่าเมื่อกี้นี่น้องเพิ่นนึ่งเขายัง,ยงไม่ได้ไฟเบิ่งไฟเบ่งไง่ย เม่มาแล้วปะ่ะปนเลยมาแลยอ่าแต่เปน็นยังเดี๋ยวปะแบบนี้ก่อนเดี๋ยวไปทุนมาแต่ไปส่งน้องบองเพิ่นแล้วก็มาเปลี่ยนบอลใหม่อีกที่ปล่อยไว้บิดคืนเลย <c oughs> <c oughs> มีกระสีเบิง่งอื่นเสามันสุดลงน้อยลายซสำใด <c oughs> ้มันสุดแลนะ้วเนี่ยทางนี้ <c oughs> นี่ก็เริ่มแลนะ้วเนี่ย มันข้ามไปทางนั้นแน่แหละ <c oughs> พูนพูนอ,อย่ามันไหลทางพุทธทางนี้ได้อย่ามา <c oughs> ันไหลขันไลมานี่พอดีออกเบิดไปทางพุนขันไล่ไปทางพุนนี่ใครเนีขันไลไปทางทางลังหัน โอเคพี่น้องเลยอ่าก็กระปุ่นกระสีไปส่งทางน้องบองเพิ่นก่อนพี่น้องมันเดินาบบมีใบไผ่เห็ดกินเห็ดอยากเฮือนน้องเพิ่นก่<ะ>แล้วก็บปมีอยังเห็ดในหะน้มือนี่อยู่นี่บระเด้มีอยังเห็ดแต่เอาน้ำเข้าใส่เฮือนแล้วก็บรรทัดบัดมาแล้วประปุนเสียมาเปลี่ยนมองใหม่อีกบางทีมันเรียบ,รบ,บเรียนอย่งกับไปมี ก็เม่เราเม่อแต่รทายมึงมืออื่นควมสุดลงน้อยน้อยลายได้ซ้ำใดพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เบาตูนกับน้องบ้องก็สิขอจบคลิปพิงเทนีก่อนคนลนหมดกับขบกกับใจพี่นิบุญและจิีทุกทานที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเขาตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปจะได้กับข้อให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อโยมันคนเย็นลำรวยเบิร์สุขูสุขคนพี่น้องเลยไปเจอกันในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกลาวคำว่าสบายดีเ้อพี่น้องได้บายบาย บาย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 เด้อพี <laughs> ่น้องเด้อบาย